คุณเคยสงสัยไหมคะ ว่าไอ้คนที่คุณคบด้วยเนี่ยมันเจ้าชู้หรือเปล่า เขาว่ากันว่าผู้ชายทุกคนเนี่ยมีความเจ้าชู้ แต่แน่นอนละค่ะ ระดับความเจ้าชู้ของแต่ละคนมันย่อมไม่เท่ากัน วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของผู้ชายที่มีความเจ้าชู้ระดับสูง แบบที่เรียกว่ามีเป็นตัวเป็นตนตั้งแต่สองคนเป็นต้นไปค่ะ คุณเชื่อไหมคะ ผู้ชายพวกนี้อย่างแรกเลยนะ มันอยากเติมเต็ม มันอยู่คนเดียวไม่เป็นหรอก มันชอบอ้างว่าเหงา แต่อันที่จริงนะคะ ดิฉันขอพูดเลยว่าผู้ชายพวกนี้เขาอยากจะพิสูจน์ความเป็นชาย ประมาณว่ามีปมน่ะ คือบางคนก็มีปมแบบแค่นี้ มันแค่นี้จริงๆ อันนี้ดิฉันไม่ได้พูดเล่นนะคะ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นข้อใดข้อหนึ่งที่ดิฉันพูดมา ถ้าพูดกันในมุมกลางๆแล้วอ่ะ ผู้ชายพวกนี้เขาก็น่าสงสารนะคะ เพราะว่าเขาก็มีปัญหากับตัวเองเหมือนกัน ประมาณว่าตัวกูเนี่ยกูยังเอาตัวเองไม่รอดเลย ทีนี้ดันเกิดว่าไอคนนั้นเนี่ยมันเป็นแฟนคุณล่ะคะ แล้วคุณก็เพิ่งรู้ด้วยว่าเอ้าผู้ของครูมันสายเจ้าชู้นี่ ทีนี้แล้วก็งานเข้าเลย แล้วคุณจะทำยังไงดีล่ะ อย่างแรกเลยนะคะ คุณไปเช็คให้ดีๆก่อนเลย ว่าผู้ของคุณเนี่ยมันอยู่ในเวลไหน มันมีเวลนะคะ อย่างบางคนก็อาจจะแค่แบบแซวปากหมาไปเรื่อย แต่ไม่มีอะไรหรอก แต่ไอสายที่มันมีซุกพวกมีสองมีสามมีสี่เนี่ย พวกนี้น่ากลัว ทีนี้พอคุณรู้ปุ๊บแล้วเนี่ย คุณถามใจตัวเองก่อนเลยว่าคุณอยู่ต่อไหวหรือเปล่า เพราะถ้าเกิดว่าคุณไปราวี อยากจะให้เขาเลิกกัน คุณเชื่อไหมคะ ว่าพฤติกรรมพวกนี้ผู้ชายเขาไม่หายง่ายๆหรอก มันเลิกยากมากๆ เพราะอย่างที่ดิฉันบอกแต่แรกค่ะ มันมีต้นเหตุที่มาที่ไป ดังนั้นถ้าไม่ได้ถูกแก้ที่ต้นเหตุแล้ว มันไม่มีทางแก้ได้แน่นอน คุณก็เฝ้าระวังปวดหัวไปสิ ว่าเมื่อไหร่ผู้ของคุณมันจะไปมีอีก คุณก็นอยไปซะ ชีวิตมันก็จะไม่มีความสุขเพราะเรื่องพวกนี้ค่ะ ทีนี้พอประเด็นต่อมาในจุดที่เราต้องเผชิญหน้าร่วมกัน มันต้องหาจุดหรือพื้นที่สักที่หนึ่งค่ะ ที่เราต้องแก้ปัญหาร่วมกัน ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะคะ ผู้ชายทรงประมาณนี้เขาไม่ค่อยกล้ายอมรับความจริง เขาไม่ค่อยกล้าพูดหรอก ซึ่งปัญหาเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่เขาเคยเรียกร้องจากคุณก็ได้ แต่คุณอาจจะไม่เคยฟัง ไม่เปิดใจยอมรับ แล้วก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะเป็นปัญหาไง บางทีมันเติมสองเติมสามเติมสี่ดังนั้นถ้าเกิดคุณได้คุยกับเขาอย่างตรงไปตรงมา ถ้าเกิดเขาเป็นคู่รักของคุณจริงๆนะมันอาจจะทำให้เรื่องนี้มันลดทอนเบาบางลงไปก็เป็นได้ ดิฉันมีรุ่นพี่อยู่คนหนึ่งนะคะ เขาขอให้เมียเนี่ยไปทำนม เมียก็น่ารักมากๆเลยค่ะ ตัดสินใจง่ายๆ say yes ง่ายๆ ไปทำนมตามที่ผัวขอ ทำให้เรื่องนี้มันจบลงแต่โดยดีค่ะ ด้วยความที่ดิฉันรู้จักคุณสามี เขาก็พูดเลยค่ะว่าเขาจะไม่ไปตามหาสิ่งนี้จากข้างนอกแล้วแน่นอน เพราะว่าเมียเขาเนี่ยได้ให้สิ่งที่เขาอยากได้มานาน ดิฉันก็อยากจะเล่าให้ฟังเป็นตัวอย่างนะคะ แต่แน่นอนล่ะค่ะว่าเราอาจจะแก้ปัญหาแบบนี้ไม่ได้ทุกเคสหรอก แต่สิ่งแรกที่คุณต้องทำความเข้าใจก่อนค่ะ คือการเปิดประตูบานลับที่ซ่อนอยู่ในใจของคู่ของคุณ ใหาให้เจอว่าอะไรคือต้นเหตุ ดิฉันพูดเลยค่ะ สิ่งหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าผู้เนี่ยเขาอ่อนแอ เขามีความอ่อนแออยู่ในนั้น มันมีจริงๆล่ะค่ะเรื่องแบบนี้ และถ้าเกิดว่าคุณหาสาเหตุได้จริงๆว่าต้นตอเนี่ยเกิดจากอะไรแล้วก็ มันอาจจะเป็นจุดที่เขาไม่กล้าพูดกับคุณก็ได้ เพราะว่าเขาอาจจะรู้ว่ามันเป็นปมด้อยไงคะ มันก็เลยกลายเป็นเหมือนคุยกันไม่ได้สักที หาจุดลงตัวร่วมกันไม่ได้สักที บางครั้งการที่คุณเดินไปหาจิตแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญทางด้านความรักความสัมพันธ์ ก็อาจจะช่วยคุณได้เหมือนกัน อย่างที่ดิฉันบอกค่ะ ถ้ามีโอกาสได้เคลียร์ใจกัน มันก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เดินต่อด้วยกันไปได้ ก็ไม่แน่นะคะ คุณทั้งคู่อาจจะเป็นเวอร์ชั่นคู่แท้ก็เป็นได้ ใครจะไปรู้คะ ขอให้คุณโชคดีกับคู่ของคุณค่ะ